ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรานั้นก็ต่างผ่านการเล่นของเล่นมามากมายหลายต่อหลายชิ้นเลยนะครับ และของเล่นชิ้นหนึ่งที่เด็กยุค เก้าสิบ นี่จะคุ้นเคย และเป็นหนึ่งในตำนานที่ทุกวันนี้ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ซึ่งพวกเรานั้นก็มักจะเรียกชื่อแบรนด์จนชินปาก จนเข้าใจว่ามันคือชื่อเรียกของสิ่งสิ่งนั้น ซึ่งของเล่นที่ว่านี้ก็คือ รถแดชรถราง หรือว่ารถทามิยานั่นเองครับ โดยความจริงแล้วคำว่าทามิยาเป็นชื่อแบรนด์ผู้ผลิตรถของเล่น ที่ผลิตรถของเล่น สาม ประเภทได้แก่ รถโมเดล รถบังคับ และรถราง หรือว่า mini four wheel ซึ่งเป็นรถแข่งประเภทหนึ่ง เคลื่อนที่ได้ด้วยมอเตอร์ วิ่งในรางพลาสติก เลี้ยวได้ด้วยโรลเลอร์ ตัดสินแพ้ชนะด้วยความเร็ว แต่บางสนามเนี่ยก็มีอุปสรรคอย่างเช่น เนินจ้ำเรียกได้ว่าถ้าใครสามารถยืนหยัดอยู่ในรางได้จนครบรอบ ก็ถือว่าเจ๋งมากๆครับ และไม่เพียงแต่ความสนุกในสนามเท่านั้น นอกสนามเองก็ไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นการประกอบรถ ตัดแต่งโครงรถ โมมอเตอร์ โดยการพันลวดเพื่อให้มอเตอร์นั้นมีกำลังมากขึ้น และรถนั้นก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยครับ ซึ่งบางคนเองชื่นชอบการ modify มากกว่าการแข่งขันในสนามด้วยซ้ำครับ และวันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่า จะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปทำความรู้จักกับเจ้ารถรางสุดเฟี้ยวกันอีกครั้ง ว่ามีจุดเริ่มต้นอย่างไร และความเจ๋งเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บริษัททามิยาก่อตั้งขึ้นโดยโยชิโอะทามิยาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ที่เมืองโอชิกะ จังหวัดชิซุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น เริ่มแรกเดิมทีนั้น ทามิยาเนี่ยเป็นเพียงบริษัทค้าไม้ธรรมดาธรรมดา ก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือ สอง ปีหลังการก่อตั้ง จากการเปิดแผนกโมเดลเป็นครั้งแรก และมันเนี่ยก็ทำให้กิจการของทามิยาประสบความสำเร็จเติบโตอย่างมากแล้วครับจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ทามิยาก็ได้เปลี่ยนรูปแบบจากเดิมที่ค้าไม้กับทำโมเดล มาเป็นทำโมเดลออกจำหน่ายสู่ตลาดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งโมเดลของทามิยานั้นมีทั้งโมเดลรถและโมเดลเรือต่างๆมากมาย มีความละเอียดสูง และไม่ใช่โมเดลตามจินตนาการเท่านั้นครับ แต่เป็นการทำโมเดลย่อขนาดของรถ หรือว่าเรือรุ่นนั้นๆ ตามแบบของจริงเป๊ะๆ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทามิยาแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของโมเดลประเภทนี้เลยก็ว่าได้ครับ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ทามิยาก็ได้เปลี่ยนแปลงจากการใช้ไม้มาเป็นการใช้พลาสติกในการผลิตโมเดล ยาวมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสอง ทามิย่าเนี่ยก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ขึ้น นั่นก็คือรถมินิ โฟร์ Wheel Drive เพื่อเสริมทัพให้กับโมเดลรถต่างๆ ที่ผลิตอยู่ก่อนหน้านี้ครับ โดยในช่วงแรกนั้น รถมินิ โฟร์ Wheel ของทามิย่าจะมีลักษณะเหมือนกับรถจริงๆ ย่อส่วนลงมา เช่นเดียวกับโมเดลรถรุ่นอื่นๆ ซึ่งทางทามิย่าเองก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถของเล่นแบบ Stomper รถย่อส่วนติดมอเตอร์ ที่มีเฟืองและขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ขนาด สอง เอ จากบริษัท Zapper Toy ที่ถือกำเนิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั่นเองครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทามิยาก็ได้สร้างรถมินิ โฟร์ Wheel Racer ขึ้น โดยมีลักษณะเป็นรถย่อส่วน มีทรงที่แบนราบ คล้ายกับรถฟอร์มูล่าวัน และไม่เพียงเท่านั้นครับ ทางทามิยาก็รู้ดีว่าจิตวิญญาณแห่งการ modify นั้น อยู่ในสายเลือดของคนรักของเล่นทุกคนอยู่แล้ว เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าเด็กๆเนี่ยไม่เคยโตขึ้นหรอก เพราะนับวันของเล่นของพวกเขาก็ใหญ่ แล้วก็แพงขึ้นเสมอครับ เพราะฉะนั้นรถมินิ โฟร์ Wheel ของทามิยาก็เลยมีการทำให้สามารถปรับแต่งได้ ตั้งแต่ไส้ในมอเตอร์ เฟือง ล้อ หรือแม้กระทั่งตัวถังของรถได้อย่างอิสระครับ แล้วด้วยสิ่งนี้เองมันก็ทำให้เจ้ามินิ โฟร์ Wheel กลายเป็นที่นิยมขึ้นเป็นอย่างมากครับ จนกระทั่งในที่สุด เราก็ได้เห็นเจ้ารถมินิ โฟร์ Wheel นี้อยู่ในรูปแบบของการ์ตูนสุดฮิต อย่างเช่นในยุค แปดสิบ ก็จะมีเรื่องแดชโยคุโระหรือแดชจิ๋วจอมซิ่ง ผลงานของซอรัสโทคุดะที่ว่าด้วยการแข่งขันรถมินิ โฟร์ Wheel บนเส้นทางสุดโหด โดยมียงคุโระฮิโนมารุ หัวหน้าทีมแดชเป็นตัวเอกของเรื่องครับ หรือแม้แต่การ์ตูนชื่อดังในยุค เก้าสิบ ที่ทำให้เด็กๆหลายคนนั้นรู้จักกับทามิยาอย่างเรซิอันโกหรือนักซิ่งสายฟ้า ผลงานชิ้นเอกของเทสึฮิโร่โคชิตะ ที่เล่าเรื่องราวของสองพี่น้องตระกูลเซบะเรสึและโก ในการพิชิตโลกแห่งวงการมินิ โฟร์ Wheel ทั้งในญี่ปุ่นและระดับโลก ซึ่งมีทั้งเรื่องราวของความมัน ความเศร้า มิตรภาพ และศัตรูในสนามแข่งมากมายครับ แถมยังมีวลีสุดฮิตอย่าง ไปเลยแมกนัม ไปเลยโซนิกที่สองพี่น้องนั้นมักจะพูดกับรถคู่ใจเสมอ เวลาลงสนามแข่งครับ โดยในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้นยุค สองพัน นั้น ถือว่าเป็นยุคทองของรถทามิยาเลยก็ว่าได้ เนื่องจากความโด่งดังของการ์ตูน บวกกับคอลเลกชันของทามิยาที่ผลิตออกมาล้อกันไปพร้อมกับการ์ตูน ทำให้เด็กๆอย่างเราสมัยนั้น ต่างต้องอ้อนคุณพ่อคุณแม่ เพื่อให้ได้มาอวดเพื่อนๆ และเมื่อได้มาแล้วก็กลายเป็นว่าถ้าอยากจะเอาไปลงรางแข่งขันนั้น รูปแบบของทามิยาแท้ๆลายแบบในการ์ตูนก็แทบจะไม่ได้เห็นกันเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนั้นถ้าอยากจะเอาไปลงสนามแข่งก็ต้องมีการตัด ดัดแปลงตามเทคนิคของแต่ละคน บางคนเนี่ยก็ทำรถให้เบาที่สุด ถอดกรอบ เปลี่ยนโครง โมมอเตอร์กันเป็นว่าเล่นแหละครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมแห่งความสุขของเด็กในยุคนั้นเลยทีเดียวครับ ในปัจจุบันแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนาน แต่ว่ารถทามิยานั้นก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพราะว่ากลุ่มคนที่เล่นนั้นก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้างครับ มีการจัดแข่งขันรถทามิยากันอยู่ตลอด แถมกลุ่มผู้เล่นนั้นยังมีทั้งเด็กรุ่นใหม่ รวมถึงผู้ใหญ่อีกด้วยแหละครับ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่เติบโตขึ้นอยู่ตลอดและเหนียวแน่นกันมากๆนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ เคยเล่นกันบ้างหรือเปล่า หรือว่าชื่นชอบรถทามิยารุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าคนที่เคยเล่นเนี่ย เคย modify อะไรกันมาแล้วบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเพื่อย้อนความทรงจำกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ